บรรยากาศการ private coaching SME นะคะ วันนี้บ๊อบบี้พาทุกคนมาดูบรรยากาศการ private coaching สำหรับ SME นะคะ ช่างเอกผู้เชี่ยวชาญด้านเฟอร์นิเจอร์ไม้สักจังหวัดแพร่นะคะ จาก DM Furniture นะคะ เขาอยากจะถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการเป็นช่างไม้ที่ทำงานไม้สักมาแล้ว 30 ปี ก็เลยมาปรึกษาบ๊อบบี้ว่าเขาจะยกระดับธุรกิจของเขาเข้าสู่โลกออนไลน์ เขาจะทำยังไง ให้เขาเข้าใจปรับ mindset เขา ตอนนี้ไปดูบรรยากาศกันค่ะ ว่าเป็นยังไง ไปค่ะ
ก็อยากถ่ายทอดเนาะ อยากถ่ายทอดความรู้ให้กับคนตี้อยากมีสนใจในเรื่องงานไม้
โอเคค่ะทุกคน หลังจาก private coaching กับช่างเอกแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะช่างเอกวันนี้
ก็ตื่นตาตื่นใจ เรามีความสนใจในเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่พอดีครูบ๊อบบี้เข้ามาเสริม โอ้ สุดยอดเลย ผมก็ตรงนี้ก็ขอขอบคุณครูบ๊อบบี้เป็นอย่างสูงเลย ที่ให้ความรู้ผม แล้วก็ให้อนาคตที่มันสว่างไสว จากที่เราไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ เราก็ได้ความรู้วันนี้เต็มเปี่ยมเลย
ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณช่างเอกมากๆ ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เฮงๆ ปังๆ
ครับ ขอบคุณครับ
สุดยอดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน กับคอร์ส private coaching SME ยกระดับธุรกิจสู่โลกออนไลน์ของบ๊อบบี้ อันนี้เป็นบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ ที่บ๊อบบี้เอามาให้ดูนะคะ บ๊อบบี้ตั้งใจที่จะยกระดับธุรกิจ เพราะว่าไม่อยากจะทิ้งใครไว้ในโลกออฟไลน์นะคะ ทั้งหมดนี้บ๊อบบี้ให้ความรู้เขาภายใน 1 วัน และคอร์สนี้คุ้มมากๆ บาทสำหรับ SME ที่ตัดสินใจซื้อตอนนี้ เพราะว่าราคานี้บ๊อบบี้ให้เพียงแค่ 5 ท่านเท่านั้น ถ้าใครสนใจแอดไลน์เข้ามาหาบ๊อบบี้ที่ SIKRUBOBBY ค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย